สวัสดีค่ะ ไรท์เตอร์สแว็กเกิร์ล แอล อี วี หรือจะเรียกว่า ไรท์เตอร์สแว็กเกิร์ล ก็ได้นะคะ วันนี้มีนิยายสนุกๆมารีวิว แล้วก็สปอยสั้นๆให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ออกตัวเลยค่ะว่าอันนี้เป็นการอ่านจริงแล้วก็รีวิวจริงแบบเรียวๆเลยนะคะ สนุกไม่สนุกยังไงก็คือบอกกันตรงๆไปเลยค่ะ มาเลยครับผม เริ่มเลย นิยายที่จะมารีวิวแล้วก็สปอยในวันนี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่า รักสุดท้ายค่ะ เขียนโดยนามปากกา GRAYLYBIE นะคะ เป็นนิยายวายนะคะ เอ่อ แนวดราม่าหนักหน่วงมากๆค่ะ แนะนำสายดราม่าเลยนะคะ ใครอยากปวดตับให้ลองมาอ่านด่วนๆเลย แต่ใจต้องแข็งระดับหนึ่งเลยนะคะ ใครอ่านแนวนอกใจได้นะคะ มาเลยค่ะ แล้วก็ เอ้ย แปะ แปะนิดนึง คิดว่าอ่านได้ค่ะ เพราะว่ามั่นใจว่าพระเอกที่มันโผล่มาต้นเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่พระเอกตัวจริงนะคะ มันเป็นพระเอกตัวปลอมนะคะ อ่ะ แล้วก็ขอ เอ่อ คำเตือนเรื่องนี้สักนิดนึงนะคะ เรื่องนิยายเรื่องนี้นะคะ มีการกล่าวถึงการกระทำของตัวละครหลักที่แสดงออกในเชิงนอกใจนะคะ มีการกล่าวถึงตัวละครหลักที่เป็นโรคจิตเวชต่างๆ อาทิเช่นโรคซึมเศร้านะคะ โรคขาดความรักนะคะ โรคหลงผิดเป็นต้นนะคะ ก็จะมีหลายๆอย่างตามมานะคะทุกคน แล้วก็มีการกล่าวถึงการกระทำที่ใช้ความรุนแรงและไม่เหมาะสมนะคะ มีการกล่าวถึงจุดจบของตัวละครหลักทุกตัวนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่านนะคะ มา ทุกคนต้องใจแข็งกันนิดนึงนะ สายดราม่าคือ นะต้องใจแข็งนะ ไม่ ไม่ <laughs> ไม่ มันหนักมากทุกคน อ่านแล้วไม่ไหวอ่ะ เออ แล้วก็เตือนอีกนิดหนึ่งว่าจบดราม่านะคะ จบดราม่า แต่จะดราม่ายังไง อันนี้ยังไม่รู้นะคะ ต้องไปตามอ่านกันดูนะคะ มาค่ะ มาถึงเรื่องย่อนะคะ เรื่องย่อและสปอยต่อเลยนะคะ เรื่องย่อนะคะ ก็คือพระเอกนะคะ กับนายเอกเนี่ย คบกันมาเจ็ดปีค่ะ แล้วก็ จึงจะแต่งงานกันนะคะ แต่งได้เจ็ดเดือน อ่ะ พระเอกก็ลาออกค่ะ กับพาคนที่แอบรักเนี่ยเข้ามาในชีวิต จนทำให้เกิดรอยร้าวขึ้นระหว่าง เขาทั้งสองคนนะคะ อ่า นี่คือเรื่องย่อนะคะ มาสปอย เริ่มต้นนะคะ มาด้วยนายเอกเนี่ยก็เล่าเรื่องนะคะ ว่าคบกับพระเอกได้ยังไงนะคะ ทั้งคู่นี่ก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยม.ต้นนะคะ คบกันเป็นแฟนตอนแบบว่าม.ปลายนะคะ แบบม.หก อะไรอย่างเงี้ย ผ่านอะไรด้วยกันมามากมายค่ะ เก็บเงินนะคะ ด้วยการตั้งตัวมาด้วยกันเนี่ยจนสร้างบริษัทขึ้นมาได้นะคะ ก็คือบริษัทออกแบบบ้านและอาคารนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยดีนักค่ะ มีแบบปัญหาเข้ามามากมายเลย หมายถึงบริษัทนะคะ แล้วพระเอกเนี่ยก็เลยได้พาเพื่อนคนหนึ่งเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ซึ่งนางเอกก็มีเซนส์แปลกๆกับเพื่อนคนนี้นะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ แต่เพื่อนคนนี้ของพระเอกก็ช่วยเหลือบริษัทเอาไว้ได้ค่ะ ก็กลายมาเป็นเอ่อสามคนในบริษัทนะคะ เหมือนก็ทิ้งปมไว้นิดนึงอะเนาะ เดี๋ยวคงจะตากออกมาภายหลังนะคะ แล้ว อ่าพอพอนนางเล่านายนายเอกเนี่ยเล่าเรื่องความเป็นมาเสร็จใช่ไหม เขาก็แบบว่าอ่ะจะต้องออกไปเจอพระเอกนะคะ ก็คือพอไปตามนัดไปถึงก็โดนสไปซ์ขอแต่งงานจ้า พระเอกน่ารักมากนะคะ ทั้งสองคนก็ดูรักกันมากๆอ่ะ เออ กระทั่งวาร์ปผ่านไปเจ็ดเดือนนะคะ หลังแต่งงานก็ยังหวานมากอยู่พระเอกอ่ะเป็น อะไรอะติด skinship เมียนะคะ อ้อนเมียจะกินเมียตัวเองตลอดเวลานะคะ เออ ก็คือมีช่องเมื่อไหร่ก็คือเอาอะจะเอาอะ <laughs> เออ ก็คือดูรักกันหวานชื่นสุดๆเลยพระเอกมันอ้อนนายเอกเก่งมากเลยนะคะ จนไม่คิดว่า <laughs> ไม่คิดว่าเอ่อคำโปรยข้างหน้ามันจะมาได้ยังไง ไม่คิดว่ามันจะทำกับน้องนายเอกให้เสียใจได้ยังไงยังไงนะคะ จนไปทำงานแล้วลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาค่ะ ดันเป็นอดีตคู่หมั้นของนายเอกนะคะ พระเอกโกรธเป็นหมาบ้าขึ้นมาเลยอ่ะเริ่มรู้แล้วว่ามันจะมีหายนะขึ้นมาได้ยังไงใช่ไหมคะมันก็เริ่มมีแววแบบเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลนะคะ มันใช้สายตาเย็นชาใส่น้องโดยที่มันไม่เคยทำด้วยนะคะลายมันออก เออ แล้วนายเอกก็แบบอธิบายว่าเออ อ่ะพ่อตัวเองนะไม่ชอบพระเอกมากนะคะ ก็คิดว่าเป็นเพื่อนลูกเฉยๆ ก็แบบไว้ใจให้แบบอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย เออ แต่ดันมาแบบพระเอกมันก็ดันมาคบใช่ไหม พ่อก็เลยบังคับว่าให้มั่นกับผู้หญิง น้องนายเอกก็ไม่ยอม พ่อเลยบอกคำขาดยิ่งคำขาดว่าถ้าแต่งงานอะถ้าแต่งงานกับผู้หญิงที่พ่อหามาให้เนี่ยเดี๋ยวพ่อจะแบบยกทุกอย่างให้สมบูรณ์สมบัติบริสุทธิ์บริษัทใช่ไหมแต่น้องนายเอกก็ไม่เอาค่ะทิ้งทุกอย่างที่มีนะคะน้องนายเอกคือลูกคุณหนูคนหนึ่งอะแต่ต้องทิ้งทุกอย่างมาหาพระเอกที่ไม่มีอะไรเลยอะเออน้องก็ยอมออกมาอยู่กับพระเอกนะคะแล้วก็มาสร้างอะไรด้วยกันเงี้ย คือพ่อเขาก็แบบ ลั่นวาจาไว้เลยว่าแบบไม่อยากมีลูกแบบวิปริตผิดเพศเออพ่อก็เลยแบบ ไล่ออกมานะคะแล้วก็เกลียดพระเอกมากๆแต่พระเอกมันก็ไม่รู้เรื่องนี้นะคะว่าน้องแบบยอมทิ้งทุกอย่างมาหาตัวเองนะคะแล้วก็เคยมีคู่มั่นตอนที่น้องมันจะมั่นอ่ะมันก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกับพระเอกนะพระเอกตอนนั้นกับนายเอกก็ยังเป็นแค่เพื่อนกันอยู่นะคะก็เลยน้องก็เลยไม่ได้บอกเรื่องนี้แล้วก็ไม่อยากให้แบบคิดมากด้วยอะไรเงี้ยอืมแต่ พอน้องมันจะอธิบายให้ฟังใช่ไหม มันก็ มันไม่ฟังอ่ะมันหึงไม่เข้าเรื่องอ่ะมันแบบมันโมโหอ่ะเออแล้วมันก็แบบเหมือนมันจะเอาคืนน้องหรือมันมันประชดอะไรแหละแล้วมันแบบ ประชดที่น้องไม่ไม่บอกเรื่องนี้กับมันใช่ไหม มันก็ ไปกินข้าวกับคนรู้จักที่เป็นเด็กฝึกงานใหม่ค่ะ อ่าตัวละครใหม่เข้ามานะคะซึ่ง คนคนนี้ ก็คือน้องนายเอกเนี่ยรู้แล้วว่าว่าเป็นเด็กฝึกงานที่เป็นคนที่พระเอกน่ะเคยชอบเมื่อเมื่อวัยเด็ก เออ พระเอกมันเคยแอบรักคนนี้ แล้วคนคนนี้ก็ดันมาเป็น เอ่อ เด็กฝึกงานในบริษัทพอดี แล้วมันก็เลยเจอบังเอิญเจอกันก็เลยออกไปกินข้าวด้วยกันเนี่ยค่ะ พระเอกก็กลับบ้านช้าใช่ไหม น้องก็รอกินข้าว ไม่อยากทะเลาะกันข้ามวันเงี้ย อืม น้องก็โทรหาพระเอก อีเด็กนั่นมันก็รับสายใช่ป่ะ น้องนางเอกยิ่งมั่นใจแล้วว่าเออใช่รุ่นน้องคนนั้นจริงๆที่พระเอกเคยแอบชอบใช่ไหม พอกลับมาบ้านพระเอกมันก็ไม่แยแสน้อง อืม น้องนอนหลับอยู่ที่โซฟา มันแบบ อืม มัน มันดันคิดไปต่างๆนานาว่าแบบเออเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะทำมั่ง มันจะแบบมีความลับมั่ง มันจะเอาน้องฝึกงานเนี่ยเข้ามาในชีวิต คือมันคิดไปว่า เออ ถ้าบางทีมันไม่แต่งงานกับน้องอ่ะ มันไม่เลือกแต่งงานกับน้อง ไม่ต้องมาพยายาม ก็คงไม่ต้องมาพยายาม ไม่ต้องมาเหนื่อยพิสูจน์ตัวเองขนาดนี้ใช่ไหม เออ ดูมันดิ มันบอกว่าถ้าบางทีถ้ามันเลือกที่จะแบบ เออ อยู่กับน้องคนเนี้ย น้องเด็กฝึกงานคนเนี้ย ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ ก็คงจะดีกว่านี้ มึงแค่แบบแค่ แค่นิดเดียวอะ แล้วมันไม่ใช่ความผิดของน้องนายเอกด้วยอะ เออ ชายแท้มาก คือแบบโทษให้เป็นความผิดน้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ตอนพยายามมองในมุมพระเอกนะ ไม่มีมุมไหนที่สมเหตุสมผลในความคิดมันเลย มันเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลมากว่า เออ น้องต้องบอกมันนู่นนี่นั่น ทั้งๆที่ตอนนั้นมึงยังไม่ได้เป็นอะไรด้วยซ้ำอะ เออ แล้วน้องก็ได้อธิบายให้ฟัง มันก็ไม่ฟังอีก มันก็บอกว่าน้องอ่ะปกปิดมีความลับกับมัน ก็ทะเลาะกันใหญ่โตเลย บอกว่า เออ จะคบกันต่อไปทำไมอ่ะ เออ ถ้าแบบมาปกปิดปิดบังกันอย่างเงี้ย มันสรวนใส่แล้วมันก็เอาโปรเจกต์ที่ โปรเจกต์ ของ รุ่นพี่ของมันอะที่แอบชอบน้องนายเอกอะมาให้น้องทำด้วยนะ มันปัญญาอ่อนวะ <laughs> คือพี่ พี่รุ่นพี่คนนี้มันแอบชอบน้อง แล้วมันกันท่ามาตลอด แต่อยู่ๆอะ อยู่ๆมันก็เอามาให้ เอามาให้น้องทำเพื่ออะไรอะ เออ แต่น้องว่าน้องนายเอกเราก็คิดในแง่ดีแบบว่า เออ งานมันจะได้เสร็จไปไวๆ เพราะที่ผ่านมาพอพระเอกเอาโปรเจกต์นี้ไปทำเองอะ แล้วไอ้รุ่นพี่คนนั้นมันก็แกล้งพระเอก งานมันก็เลยไม่เดิน เออ น้องก็เลยว่า เออ เอามาให้เราทำ มันจะได้งานไม่ได้เดินใช่ไหมล่ะ แล้วอีพระเอกมันก็เลยได้ทีเอาเด็กฝึกงานคนนั้นอะมาสอนงานเองเป็นเลขาใหม่เลย เออ ทั้งๆที่เป็นคนเรื่องมากมาตลอดว่าแบบใครเป็นเลขาได้ไม่ได้ดีเท่าคนเดิมอะ แต่ดันเอา เอามาใหม่อะ อะ เอาเข้ามา น้องมันก็แบบ โอเค แต่ไม่เป็นไรน้องมันก็ไอเนี้ย เรา มัน มัน เขาเรียกอะไร คิด พยายามคิดในแง่ดี อยากจะยื้อความสัมพันธ์ ยื้อ ยื้อความรักเอาไว้ใช่ป่ะ น้องมันก็ เออ โอเค ปล่อย น้องมันก็ไปทำงาน แล้วไปเจอไอ้คนนั้น รุ่นพี่คนนั้น อี รุ่นพี่คนนั้นขี้หลีมาก <laughs> ตอนแรกคิดว่ามัน เอ๊ะ มันอาจจะเป็นพระเอกที่มาช่วยน้องหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ ก็ทดไว้หนึ่ง พอกลับมาจากการทำงานใช่ไหม ไปคุยงานกับรุ่นพี่คนนี้มา กลับมาก็มาเจอพระเอกเกือบจูบกับเด็กฝึกงานในห้องอ่ะ เออ ทีนี้ก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกันแบบใหญ่โตอ่ะ นายเอกของเราจากแบบ ใจใจเย็นใช่ป่ะ แม่งระเบิดลงใส่พระเอกเลย ด่า ด่าไม่หยุดเลยอ่ะ แล้วแบบ ด่าไปว่าแบบเออทำงี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยอีพระเอกมันก็รู้สึกเหมือนเหมือนมันก็รู้นะว่ามันผิดอะแต่มันมันไม่ยอมเว้ยแล้วมันก็ลั่นออกแบบคือที่ผ่านมาสองคนนี้แต่งงานกันจริงนะเว้ยแต่คนในบริษัทไม่มีใครรู้เลยว่าพระเอกกับนางนายเอกอะแต่งงานกันเพราะว่าอีพระเอกมันให้เหตุผลมาว่าไม่อยากให้อยากให้อยากรักษาภาพลักษณ์ของบริษัทอะภาพลักษณ์บ้าเลยวะเหตุผลอะไรของมันอะดูดิแล้วน้องมันก็เลยแบบคิดแบบนี้มาคิดเหมือนเราเหมือนกันว่าเออภาพลักษณ์หาเหวอะไรน้องก็เลยพูดออกมาแล้วอีพระเอกมันก็เลยลั่นวาจาออกมาว่าเออกูก็ไม่อยากให้ใครรู้ว่ามึงเป็นเมียกูไงเออเชี่ยแบบ <laughs> มันเลวมากน่าโมโหมากใช่ไหมแต่สุดท้ายแบบพอพอน้องมันระเบิดลงเสร็จแล้วใช่ปะมันก็แบบน้องมันก็ใจอ่อนอะ แบบว่า เออยอมยอมขอโทษเองก่อนเลยนะทั้งที่น้องมันก็ไม่ได้ผิดอะอีอีพระเอกมันผิดแท้ๆอะเออน้องมันก็แบบยื้อไงไม่อยาก คือแต่งงานกันแล้วอะน้องมันก็แบบพระเอกคือชีวิตของน้องเลยนะตั้งแต่น้องออกมาจากบ้านพระเอกคือคนเดียวที่น้องมีอะน้องมองไปทางไหนก็มีแต่พระเอกแล้วอะน้องก็เลยเออโอเคขอโทษยอมขอโทษแล้วก็คืออ่ะก็ยอมกลับบ้านด้วยกันแต่พระเอกมันก็ยังเสือกเอาเด็กฝึกงานอะกลับบ้านด้วยเว้ยแล้วนั่งทับที่น้องอะให้ให้นั่งทับที่น้องแล้วให้น้องนั่งหลังเป็นบ้าเหรอน้องมันก็ไม่ยอมนะแบบไม่พอใจแสดงความไม่พอใจแหละก็เลยอ่ะพระเอกมันก็รู้ว่าแบบเออนั่นมันก็เลยยอมตอนแรกจะกลับรถกลับรถอีพระเอกอะสุดท้ายก็ต้องมากลับรถนายเอกนะคะอ่ะพอกลับไปปุ๊บอ่ะ มันรู้ว่ามันผิดมันทำอะไรรู้ไหม มันไถ่โทษด้วยการแบบเออช่วยช่วยน้องอะเออช่วยช่วยช่วยแบบไอ้นี่ให้น้องแบบน้องแบบจะได้หายโกรธตัวเองมันเอาเรื่องแบบเนี้ยมาทำให้หายโกรธอะมันเป็นบ้าปะเออ แม่งแล้วพออ่ะพอนอนพอตื่นเช้ามาอ่ะน้องมันก็ไม่รู้อะไรดลใจให้แบบอยากเห็นโทรศัพท์อีพระเอกปกติพระเอกมันจะใช้รูปหน้าจอเป็นรูปของพระเอกกับนายเอกแบบคู่กันตอนสมัยเด็กใช่ไหมอืมเป็นรูปคู่แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นรูปคู่กับ อีเด็กฝึกงานนั่นเว้ย <laughs> มึงอีเด็กฝึกงานนั้นเพิ่งเข้ามาได้ไม่กี่วันน่ะมันเอาแล้วอ่ะมันมันขนาดเนี้ยมันใช่ว่าจิตใจคนมันโลเลขนาดไหนเจ็ดปีที่คบกันมามันคืออะไรอ่ะโมโหมาก <laughs> ขนาดนี้อ่ะเรื่องนี้น่าจะโมโหมากพิมพ์ด่าไปเยอะในคอมเมนต์มากทุกคน คืออืมแล้วน้องมันก็เลยแบบว่าอ่ะ เราจะรั้งเขาไว้ยังไงดีอ่ะเออก็เลยแบบว่าจะแบบ จะแบบมีอะไรกันเออน้องมันก็แบบเพราะว่าพระเอกอะมันเป็นคนแบบนี้ไงมันเป็นแบบเอะอะมันก็จะเน็ตจะเน็ตใช่ไหมน้องมันก็เลยแบบเออหรือแบบแต่น้องมันไม่ค่อยชอบนะแต่อีพระเอกอะมันชอบแบบ ตลอดเวลาเออน้องมันก็คอยคอยห้ามอยู่ตลอดแต่แบบมันสุดท้ายก็ยอมแบบมันรักใช่ไหมอ่ะทีพอพอเห็นว่าแบบเออเกิดความสัมพันธ์ไม่ดีต่อกันอะไรเงี้ยน้องก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าเออถ้าเราทำแบบเนี้ย พระเอกอาจจะแบบกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่อีพระเอกมันว่าน้องว่าแบบร่านไม่มีอารมณ์อย่ามาทำแบบนี้ <laughs> จากที่มันเคยหลงไหลในตัวน้องมากๆอ่ะ เออ มันก็ พูดคำนี้ออกมา แล้วมันก็แบบโมโหเขาทำลายข้าวของอ่ะ น้องก็แอบไปร้องไห้ในห้องน้ำใช่ไหม แล้วก็ไปเจอแหวนแต่งงานเว้ยที่ถอดวางไว้อยู่ คือพระเอกมันถอดแหวนแต่งงานนานแล้วเว้ย น้องเพิ่งมาเห็นนี่แหละ โอ้โห แล้วน้อง น้องก็ร้องไห้ในห้องน้ำนานใช่ไหม มันก็ออกมา ก็หาพระเอกไม่เจอ พระเอกมันหายเป็นวันเลย อืม จนไปรู้ว่าพระเอกเนี่ยมันไปตรวจงานที่เขาเอ่อ ที่เขาไง เขาใหญ่ <laughs> ไปตรวจงานที่ต่างจังหวัด แล้วมันพาอีเด็กฝึกงานไปด้วย โอ้โห แต่น้องก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่า เออ พระเอกมันจะทำอย่างนั้น น้องก็เลยกลับไปที่บ้านแม่ของพระเอกอะ คิดว่าพระเอกมันจะกลับบ้านไปใช่ไหม แล้วบ้านแบบบ้านคนจนอะ บ้านเสื่อมโทร ถูกโทรมมากอะไรเงี้ย มันเป็น เขาเรียกอะไรอะ ซอยตอกซอกซอยที่ไม่ดีอะ น้องมันก็ไปคนเดียวใช่ไหม แล้วแบบรถหรู อืม รถหรูทรงคุณหนู ก็โดนอะสิ โดนปล้น เออ ทีนี้ก็โดนปล้น แล้วก็โดนทำร้าย เกือบตายนะเว้ย น้องแบบเจ็บปางตายอะ ตอนแรก ตอนแรกน้องมันก็จะไม่เจ็บมากหรอก แต่ทีนี้ไอ้โจรอะมันจะมาเอาแหวนแต่งงาน น้องมันก็หวงใช่ป่ะ มัน มันยอมให้ไม่ได้อะ มันก็เลย มันก็เลยแบบไม่ให้แหวน ไม่ยอมให้โจร มันก็เลยแบบกระทืบเอาไง กระทืบเอาปางตายอะ เออ แบบเอาของมีค่าไปหมดเลยอะ เสื้อผงเสื้อผ้าแบรนด์ที่น้องใส่อยู่ น้องแบบ น้องแก้ผ้า เออ มันทำขนาดนั้นอะ เออ มันเกือบแบบจะข่ม ด้วยเนาะ เออ มันเกือบจะ ขอขอน้อง แต่แบบน้องก็หนี หนีได้ ไม่ได้โดน ไม่ได้โดน แต่ว่าเจ็บเกือบตายเลย อืม จนว่าแบบ น้องก็แบบคิดในใจว่าแบบ เออ ขอให้มาช่วยได้ไหม ให้พระเอกเนี่ยมาช่วย เออ แต่มันก็ไม่มาหรอก มันก็มันไปอยู่กับอีนั่นเด็กฝึกงานคนนั้นแล้วใช่ไหมล่ะ น้องก็ลั่น ก็เลยลั่นวาจาไว้ว่าถ้ารอดไปได้เนี่ย แม่งจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับพระเอกอีกเลยเว้ย อืม แต่แล้วมีตัวละครใหม่ขึ้นมา คือแบบมันต้องสงสารน้องมากอะ ตอนนี้ใจไม่แข็งอ่านไม่ได้นะทุกคน ทุกคนเซฟใจตัวเองนะ ถ้าไม่ไหวกดออก เข้าใจไหม ขอคนที่แบบใจแข็งแล้วชอบดราม่าแบบดราม่าสุดๆจริงๆอะ มาอ่านเลย เออ แนะนำสุดๆ มันอินมาก มันคือไรเขียนดีมาก แบบอินสุดๆอะ เออ แล้วพอน้องแบบว่าอะ เกือบตายใช่ไหม ก็แบบนอนอยู่แบบข้างทาง อยู่พงหญ้า แล้วก็มีคนมาเจอ ไม่รู้ว่าใช่พระเอกป่ะนะ แต่ดูเหมือนจะใช่ว่ะ เพราะแบบมาช่วยน้องในไว้แบบน้องกำลังล่อแร่แล้วอะ
หมายถึงพระเอกตัวจริงนะไม่ใช่อีพระเอกที่มันทำชั่วไว้
ก็ยังละเมอคิดว่าเป็นพระเอกอีกอะ ละเมอเหมือนคนเสียสติเลยอะ แบบ <laughs> แบบไม่ไหวอะ ไม่ไหวเลยอะ แบบ น้องเหมือนจิตใจไม่ได้ไปแล้วอะ จิตคือ มีอาการแบบ วิตกกังวล พี ที เอส ดี แบบตื่นมาก็แบบ กลัวแบบ โอ้โห ใครเข้าใกล้ไอ้คนเนี้ยที่คาดว่าน่าจะเป็นพระเอกตัวจริงเนี่ย มาเข้าใกล้ก็แบบ อย่ามาเข้า อย่ามาใกล้ อย่าแบบ แบบน้องแบบร้องไห้แบบน่าสงสารมาก แต่ ก็ยังมีการห่วงกับข้าวที่ทำให้อีแม็กอีกนะ ให้อีอีแม็กอีพระเอกอะอีพระเอกอะเออให้อีกนะแบบเออแบบกินได้เลยนะแบบไม่แบบยังไม่บูดหรอกอะไรเงี้ยเราทำไว้ให้แล้วมากินข้าวด้วยกันแบบ ทุกคนมาใครชอบแนวนี้ใครสาย ชอบความเสพติดความเจ็บปวดมาเสพไปด้วยกันทุกคน <laughs> คิดว่าเนี่ยคนที่มาช่วยน้องนายเอกเนี่ยนะจะเป็นพระเอกตัวจริงอืมคิดน่าจะใช่แน่ๆนะคะมา part spoil ก็จบไปแล้วมาในส่วนของการรีวิว ต้องบอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะเป็นการรีวิวและความชอบส่วนตัวของ ไรท์เตอร์สแว็กเกิร์ล แต่เพียงผู้เดียวนะคะสนุกหรือว่าไม่สนุกยังไงนักอ่านนักฟังนิยายทุกคนของไรเตอร์นะคะจะต้องไปตามอ่านเองนะคะว่า เออมันสนุกจริงไหมอย่างที่บอกไหมอย่าเพิ่งปักใจเชื่อเด็ดขาดนะคะอ่า มารีวิวต่อส่วนตัวชอบการที่นักเขียนอะเขียนพระเอกปลอมออกมาได้แบบ น่าโมโหมากอะมันคือชายแท้ของแท้อะทุกคน มันแบบ มันโทษคนอื่นนะมันไม่ได้ทำอะไรเพื่อน้องนะบริษัทเนี้ยนะ <laughs> เอาจริงๆบริษัทที่ตั้งออกมาน้องน้องมันคือเงินเก็บน้องนะน้องคือ the แบกบริษัทนะเว้ยแต่ว่ามันอะได้เป็นได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประธานบริษัทแล้วน้องเป็นแค่รองประธานบริษัทอะแล้วมันก็ไม่เปิดเผยให้ใครรู้ด้วยนะว่าน้องเป็นเมียมันแบบว่าแต่งงานกันแล้วอะคือ เอาเปรียบน้องอะเอาเปรียบน้องในความสัมพันธ์สุดๆอะแต่น้องก็รักมันอะอืมโมโหมาก <laughs> แต่ว่ามันเลียวนะคือในชีวิตจริงอะบางคนก็เป็นแฟนกันก็ตอนเป็นแฟนกันก็คือแสนดีเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยแต่พอแต่งงานไปแล้วก็เปลี่ยนไปนะคะซึ่งอีพระเอกเนี่ยมันก็เป็นอีพระเอกเรื่องนี้มันก็เป็นอย่างนี้เลยเรียกมันพระเอกปลอมเหอะมันไม่ใช่พระเอกตัวจริงทุกคน <laughs> นะคะแต่ก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่ใช่พระเอกตัวจริงแน่ๆนะคะอยากให้ลองเปิดใจอ่านเรื่องนี้กันดูค่ะมันหนักหน่วงพอสมควรเลยนะคะแต่นี่แหละคือความสำเร็จของนิยายเรื่องนี้นะคะที่ทำให้เราอินกับความเจ็บปวดของนายเอกมากๆเลยนะคะมาลุ้นกันว่าน้องเนี่ยจะ move จากพระเอกปลอมได้จริงไหมนะคะแล้วก็จะกลับไปหาอีกหรือเปล่านะคะ และพระเอกปลอมเนี่ยมันจะเลวไปได้ถึงขนาดไหนนะคะพระเอกตัวจริงของเราที่โผล่มาช่วยน้องไว้เนี่ยจะเอาใจจะเอาชนะใจน้องได้ไหมด้วยนะคะนักเขียนนะคะบอกว่าจบดราม่านะคะแต่ไม่รู้ว่าดราม่าแบบใดนะคะก็ได้แต่บอกว่าให้ทุกคนลองไปอ่านกันนะคะเพื่อจะได้รู้เนาะอ่ะส่วนใครที่สนใจอ่านนิยายเรื่องนี้นะคะนิยายจบแล้วนะอ่าตามไปอ่านได้ที่ readawrite เลยนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะคะนิยายจบแล้วติดเหรียญแต่ว่าติดเหรียญโอ้หกสิบเจ็ดหกสิบเจ็ดหกสิบเจ็ดเหรียญอะหกสิบเจ็ดบาทเองทุกคนถูกๆอ่านได้เลยสบายๆนะคะ แล้วก็เอ่อฝากเข้าไปติดตามนะคะกดให้กำลังใจคุณไรเตอร์นะคะกดคอมเมนต์นะคะให้คุณไลท์กันเยอะๆนะคะคุณไลท์จะได้เขียนนิยายสนุกๆนะคะมาให้พวกเราได้อ่านกันอีกเยอะๆเลยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะกดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ไรท์เตอร์สแว็กเกิร์ลด้วยนะคะไปสู่ หนึ่งพัน Subscribe ด้วยกันนะคะขอบคุณมากนะคะที่รักอย่าลืมกด sub ให้กันนะรักนะคะสวัสดีค่ะ